บอยเสียงดีมาก
ขอบคุณครับ
แล้วบอยก็หล่อมาก
ขอบคุณหลายๆครับ
ใต้ต้นสะแบงระทังโป่งแรงดังวอนวอนใจหำฮี หำหองคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้วจากอีสานบ้านไพรไปอยู่เมืองศรีวิไลเยอรมนีหลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิม ป่านนี้เจ้า คงลืมเวลาผ่านไปมันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนัดนั่งพบสบตาเดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้ง โรยราสะแบงคงรู้อายเศร้า สำใด คนไข้สัญญาใจไว้กับอาย กับอายสั่งมาไล่เจ้าลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอาย ปล่อยอายให้ยืนเก้ออยู่ผู้เดียว ทั้งเที่ยวแต่ก่อนเป็นขี้หินแห่งหอดยำแรงไอพายางเบิ่งแสวงเป็นดอกบัวในผู้น้องสุดถนอม บอมแต่ว่ามันสีเข้มคือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจบักอายสีแดงเข้มนั่นหักจริง เจ้ามาทิ้งมาลืมได้ง่าย เป็นตานายคักแค่นอคนเฮาความผิดหวังจากเจ้าเจ็บเทื่อนี้เกือบแม่นตาย คุณตัวน้องเออ นั่งมือนั่งมองจากสีห้องใส่ผ้า สุดท้ายคือต้อง ทำใจ อวยพรใจให้เจ้าสูงค่า ต่อจากนี้ไปบ่เสือผู้ใดยานมีน้ำตาสิอยู่เฮ็ดไร เฮ็ดนาอยู่ตามประสา หนุ่มนา คนจน
เริ่มกดเลยโอ้
บอยเสียงดีมาก
ขอบคุณครับ
และบอยก็หล่อมาก
ขอบคุณหลายๆครับ
และบอยก็รำสวยมาก
มันเป็นมาดของพระเอกจริงๆ
ไม่มีที่ติ
แล้วก็ด้วยความเป็นหัวหน้าวงแล้วครบถ้วนครับ ขอไปอยู่น้ำเมเดอร์ครับเด้อ
ถ้าหากว่าคณะหมอลำใหญ่ๆซึ่งตั้งขึ้นมาไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะประกอบอาชีพหารายได้เท่านั้น แต่ตั้งขึ้นมาด้วยจิตวิญญาณในแผ่นดินอีสานนี่เยอะมากนะครับโดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่น ถือว่าเป็นแหล่ง อารยธรรมหมอลำจริงๆหลายคณะที่ยืนยาวมาจนถึงวันนี้เปรียบไปแล้วก็เหมือนมหาวิทยาลัย บอยเองก็เหมือนกับเรียนจบ มหาวิทยาลัยหมอลำจากคณะระเบียบวาทศิลป์ และหนูก็มีหัวใจและมีความมุ่งมั่นสืบสานต่อแล้วก็ทำได้ดี มีทั้งศาสตร์และศิลป์และก็มีบารมีพอที่จะตั้งคณะหมอลำคณะหนึ่งได้ ตั้งขึ้นมาปุ๊บประสบความสำเร็จเลย